สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนาชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ในงวดประจำวันที่ 24 เดือน 1 2565 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางอีกเช่นเคยเนาะกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ในความไม่สะดวกสาวออนอยู่ที่โรงงานเนาะก็ต้องกราบขอโทษในความไม่สะดวกด้วยนะคะ อาจจะมืดแล้วก็มีเสียงแทรกเนาะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ ใครหยิบจับ แนวทางที่สาวออนได้ให้ไปเนาะงวดที่แล้วก็เข้านะคะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายของงวดที่แล้วนะคะ ก็เข้านะคะลาวพัฒนาวันที่ 21 เดือน 1 2564 งวดที่แล้วสาวออนให้เด่น 9 แล้วก็ 6 นะคะ ก็เข้า 62 นะคะ 62 มาตัวกลับแล้วก็เป็นชุดเน้นนะคะ ที่สาวออนเน้นให้ 4 คู่นะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับแนวทางงวดที่แล้วนะคะ 3 ตัวเกือบแตกนะคะพี่ๆ FC ผิดจากเลข 1 เป็นเลข 9 ตัวนี้ก็ผิดจากเลข 3 เป็นเลข 9 เนาะสำหรับงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ ถ้าใครหยิบจับไปเป็นแนวทางเข้าชุดเน้นนะคะ เป็นตัววงกลมให้ด้วยเนาะ6226 นะคะ มาในเลขบนสำหรับงวดนี้ก็ฝากพี่ๆ FC ตามต่อนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ตัวที่สาวออนชอบนะคะ แล้วก็เน้นให้เนาะเด่นในวันนี้มี 4 นะคะ มี 4 แล้วก็ 5 นะคะ ตัวฟันนะคะ ฟันที่ 4 ถ้าใครชอบก็ลองตามได้นะคะ ในตัวเน้นก็จะมี 54 58 43 แล้วก็ 83 นะคะ ในตัวกันนะคะ ตัวกัน 59 52 แล้วก็ 51 18 นะคะสำหรับวันนี้เนาะก็ขอให้พี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมนะคะ ขออนุญาตเพิ่มอีกตัวนะคะ ในชุดกันนะคะ 84 ตัวที่สาวออนชอบนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้เนาะในชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองตามได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะสาวออนก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะออกตัวไหนให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับ 3 ตัวนะคะก็จะเป็น 5 4 8 1 5 8 นะคะ แล้วก็ 2 4 5 ตัวที่ชอบนะคะใน 3 ตัวก็จะเป็น 548 สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆ ปังๆ นะคะ กับสูตรนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ